เอาอย่างนี้ดีกว่าร้องกันติมมันันตึมให้คุณเอ็ดดี้กับคุณบิลลี่เป็นแด,ดน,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 นเซอร์โอ้ยเม่านะผมจอดเลยจัดเ,เลยมิวสิกม,มากกันติม ได้เซี่เอาเฮ้ยกระหังออกหาเหยื่อหางพ่อสเตปใหม่เขาสเตปอะไรของคุณมีสเตปปี2000โอ้ปี2000เต้นแบบนี้อือฮะโอ้ดีเหมือนกันนะดูส0งพันหไหมมี2001ครับขอสัมผัสหน่อยนะจ๊าบระบบสั่นสะเทือนเอาเจาะถนน,นกันอีกแล้วสั่นสะเลา่าไม่บินไม่บิน ไปแล้วเจ้าวาดพาเนรเมาแล้วเจ้าวาดบ้านเมืองสิกินยาดองไม่ได้เรื่องเลยปะเถปี2001คุณออดซนี่ออดดิสอนน้องเต้นหน่อยเสนอผมน้องหนังหัวแดงหมดแล้ว ทำอะไรมึงเนี่ยทำอะไรก็สอนบิลลี่เต้นไงสอนบิลลี่เต้นแล้วไม่ดูเลยอัดวิดีโอเลยมาสอนท่าทะลึ่งตึงตังนี้ได้ยังไงก็จะได้แพร่ภาพให้เด็กๆเขาเต้นกันแพร่ภาพมันน่าเกลียดเห็นเจ๊ก็ว่าอะไรเลยเเอาคนมีมารยาทเลยมันก็มเหมือนมึงนี่มีมารยาทกี่ชั้นกันไม่ต้องมพูดเลยเงียบไปเลยเงียบไปเลยก็ไม่ผิดนะไม่ผิดได้ยังไงมันอุบาทว์นี่มึงเต้นได้ยังไงไม่ใครว่าอะไรทำไมพูดมึงไม่ฟังกูล่ะก็ไม่ผิดนะบอกให้เงียบไม่ด็ก สวัสดีครับวันนี้ครับมีอะไรดีจะบอกครับสำหรับ่านที่ชื่นชอบกับความสุขสนานนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับช่องไรท์คอมเม y นะครับผมกดซับสไคร e กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสุขสนานครับผม